เออเออเอย
ให้เอ้า
เชียบเชียบสวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับทุกท่านเชิญเข้ามาฟังกัน
ให้
อย่าเพิ่งไปไหน กลับมาฟังกันก่อน พวกเรามีกลอน
กลอนวันนี้คือกลอนแปด
นะครับ
หรือเรียกว่ากลอนสุภาพ นั่นไง สัมผัสระหว่างวรรคสดับวรรครับต้องมี วางคำให้ถูกที่ จึงใช้ได้
คำสุด
ท้ายของวรรครับ ต้องสัมผัสกับ
ให้
ซึ่งมีชื่อเรียกว่าวรรครอง หาคำให้คล้องจอง
ให้
สุดท้ายก็คือ วรรคส่ง ระหว่างวรรคยังคง
ให้
คำสุดท้าย ของวรรคส่ง จะต้องสัมผัสตรง
ทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้ แต่ถ้าจะให้ดี จงจำไว้ แต่งให้ฉันทลักษณ์ถูกต้อง มีสัมผัสคล้องจอง นอกใน
กลอนไทย
ไทยมีคุณค่าจงรักษาสืบไป อนุรักษ์เอาไว้เถิดเอ่ยอนุรักษ์
เอาไว้เอ้ยเถิดเอ้ย
กลอนไทยมีคุณค่า จงรักษาสืบไปกลอน
ค่าคุณค่า จงรักษา
สืบไป
อนุรักษ์
เอาไว้ อนุรักษ์เอาไว้ เอาไว้เถิดเอ่ย
เอ้า
ให้
เอ้า
เชียบเชียบ